สวัสดีครับวันนี้ยามแลง ชาแนล ก็จะนำ ทุกท่านนะครับ จาก ยอดดอยสู่อันดามันนะครับ
ทะเลอันดามัน
ซึ่งเป็นทะเล
ทะเลที่สวยงามแล้วก็
ในฝัน ทะเลในฝัน
ในฝันจุงเบยครับผม
ครับตอนนี้ก็ขั้นตอนของเราก็กำลัง
กำลังจะเช็คอินครับ
เช็คอินใช่ไหม
ครับผมเช็คอินครับ
โค้ชโยนนี่เคยเช็คอินบ่อยไหม
เช็คอินโรงแรมนี่บ่อยครับ
ใช่ม่านรูดเหรอ
ครับม่านรูดครับ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
สมัยไม่มีเมียนะครับ
สมัยไม่มีเมียโอเคครับตอนนี้ขั้น ตอนการ เช็คอินนะครับจากยอดดอยสู่อันดามันนะครับเดี๋ยวเราดูกันว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง
ครับผม
เกมการแข่งขันจะเป็นยังไงจะสนุกสนานยังไงนะครับ
เต็มร้อยครับเต็มที่ครับฟิตจากสโมสรมาเรียบร้อยครับฟิต
เต็มเลย ครับยังไงจากยอดดอยสู่อันดามันนี่ยังไงจากยอดดอยสู่อันดามัน
เพื่อที่จะกลับมาน้ำใส่
ก็ตื่นเต้นอยู่นั่นแหละ แล้วเรามีความพร้อมยังไงเคยเห็นทะเลอันดามันไหม ไม่เคย มันก็ไม่ ตอนนี้มันก็ยังลุ้นอยู่ ใช่ไหม ตอนนี้ก็ได้ตั๋วเรียบร้อยแล้วได้ตั๋วแล้วแน่นอนแล้วว่าจะได้ไปทะเลแน่นอนแล้ว
ได้ตั๋วแล้ว บอกกุ้งเผาครับผม
<laughs> ไม่ไปอยู่อะไรที่นั่น ไม่ใช่ดิ
ฮะ
two piece two piece
piece one piece ครับผม ผมเตรียมชุด one piece ไปนะครับ
<laughs> วันพีชเรียบร้อยนะ
two piece ครับผมเตรียมแว่นตาครับกับหมวกครับผมที่เหลือไม่ใส่ครับผม
นี่ครับ
ใช่ไหมเต่า two piece ก็2ชิ้นไงครับหมวกกับแว่นตาไงครับผม เต่าเดี๋ยววันนี้เรานอนด้วยกัน
คือข่าวก็จับกล้องมาแล้วครับนี่ครับ
เดี๋ยวสนใจติดต่อโฆษณานะครับเอาผมมาเป็นในแบบโฆษณากับไอ้เต่านะครับ
ครับ
ก็มาส่งสองคนหล่อ
ครับน้ำพริกถั่วเน่านะก็อย่าลืมครับ
อย่าลืมนะน้ำพริกคุณย่านะครับ
แล้วก็ซันคอฟฟี่
ซันคอฟฟี่อร่อยโดนใจครับไก่ตับ
<laughs> ตอนโค้ชไปค้าแข้งอยู่ยุโรปก็เดินทางไปกับสโมสรก็แบบนี้แหละครับหรือว่ายังไง
เปล่าครับนั่งอีแตนครับ
นั่งเอา
ไปทำนาครับ
สมัยเป็นนักเตะลุงๆอยู่ตอนฝึกอยู่กับอาแจกครับอาแจกใช่ไหมครับ
สมั ยตอนผม 18 ปีผมที่ไปอาแจกก็นั่งนี่ครับการเดินทางก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
Man and free time เมื่อพร้อมจะออกจากเครื่องบินให้ดึงแถบสีแดงด้านหน้าเพื่อให้เสื้อชูชีพ
ถ้าสมมติว่าเขาให้โค้ชไปนั่งที่ปีกมันจะไปไหมครับ
ทั้งที่ปีก ผมไม่ไปแล้วครับผมกลัวครับ
ครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงภูเก็ตแล้วครับเครื่องก็ใกล้จะลงแล้ว กัปตันเชียก็ เห็นทะเลแล้วเป็นยังไงบ้างครับทะเลอันดามันนะครับ
อยากเล่นครับ
อยากเล่นเลยเหรอ เนาะเมืองเฮามีเนาะ วันที่2ของที่ภูเก็ตนะเราน้องก็จะได้ไปทำกิจกรรม ทางสังคมนะครับวันนี้มาที่ ท่าเทียบเรือหาดลาไวนะครับเทศบาลลาไวอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะครับ จีซับปุเตอร์นั่นมาคือฮามาและเฉียนนั่นนะก็
สีเต้าเจี้ยวซีอิ๊วขาว
上是我จี
สอ ตัวเจ้าลี่โสเจ๋ได้เสีย
สี上是小那话叫的，
ไม่ใช่ทัวร์จีนแล้วครับเราไม่ใช่
其实啊，ซับปุเตอร์นั่นชิงนะก็จีจีเดียวนะก็วัฒนะ
ครับก็ดีครับก็วันนี้ก็รู้สึกว่าอากาศแจ่มใสนะครับ
啊，他话我要来了，我路但没钱，见那个。
รู้ว่าตะเมนะครับอาชีโยหลายนะครับ
啊，进我山呢，几家是啊，这是不得了。
เอาที่ส่ง มา กำใต้ดำดับใจ ของเขาเจ๋ง
เอ้ยอันนั้นเกาหลีแล้วครับ อันนี้ตอนนี้
เกาหลีนี่
ถึงได้เพลงนึงครับ
我去上那个叫几上
ลงจัง
มั่วแล้วครับเนี่ยเราก็พยายามจะ โปรโมทแหล่งท่องเที่ยวของภูเก็ตนะเพราะว่าคิดถึง
มาที่หาดลาวายครับหาดลาวาย
ครับผมแหล่งท่องเที่ยวภูเก็ตเพื่อที่จะ
นะครับ หาดลาวายจะติดกับแหลมพรหมเทพครั้งก่อนมานี่
ครับผม
มาถึงแหลมพรหมเทพนะมา
แหลมพรหมเทพที่พระอาทิตย์จะตก ตกยังขึ้นหรือเปล่าตกเนาะ
ตกครับตกครับ
ตกพระอาทิตย์จะขึ้นก่อนที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีแล้วจะตกที่
ไอ้ตัวนี้มันจะไปเนินอะไรหรือเปล่าครับเนี่ยมันจะไปเนินอะไร
แหลม อันนั้นไม่เนินนะนั่นเป็นดก
มันมีโปรแกรมนั่งเรือนะวันนี้นะเขาเรียกว่านะแต่นั่งเสร็จแล้วเราขึ้นฝั่งเราเรือ
ครับผม
เรา
ไม่แล่นนะ
ครับผม
เรือไม่ออก นั่นคือนั่งเรือนะครับ
แต่รู้สึกว่าคลื่นลมก็จะดีหน่อยนึง
我上学啊，等等，去那个头家，去什么时候我操？
ครับก็ตอนนี้ก็ผมก็คิดว่านะครับ นะผมเป็นคนฟังภาษาจีนออกนะครับ นะ
จะได้
ผมใช้จินตนาการล้วนๆครับผมนั่นแหละครับ
ไม่ใช่จีนนะนี่ภาษามั่วครับว่าจะจีนอะไร จะได้ สีชอบ不得
คิดรั่ว
ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ท่าเทียบเรือหาดลาวัยนะครับเพราะ ระหว่างหาดลาวัยกับม้าเร็วเนี่ยไหนเร็วกว่ากันนะครับ
ลาไวครับ ลาไว
<laughs> ลาวัยนะไม่ใช่มือ
ขยับมาครับขยับมาครับขยับมา
โอเค
เดี๋ยวเซ็นเตอร์อยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวฝั่งนี้รบกวนมาฝั่งนี้นิดนึงก็ได้ค่ะ
หนักซ้ายครับหนักซ้ายมาขวา
โอ้คนนบครับดูครับมีแต่ให้เช่าให้เช่าหมดเลยครับ
ผมก็
ครับผม
สายแล้วครับ
ครับผม
ครับผมปลอดภัย
ปลอดภัยนะเจนได้เช่านะเรากับเช่าได้ของเจนนะ
จงสิ้นเสาอย่าเล่นสิ้นส่ง
เดี๋ยว
เสาเลย
ไม่มีเสาอ่ะ
วันนี้วันอาทิตย์นะวันนี้เจ้าที่นั่นเราก็โจจะที่นั่นเราก็
叫包新鲜，里面有几种鲜。
ก็เพิ่มเขาโยครับ
ครับผม
ครับ อยากจะให้พูดถึงว่าชักชวนพี่น้องFC ของเราหรือว่าคนที่ติดตามเราอยู่ภูเก็ตตอนนี้โอ้โหต้องการ
มานะครับ
ครับผม
มันปลอดภัย ปลอดภัยนะครับ เพราะว่า ตัวเราพวกเราเองก็ก่อนจะมาพวกเราก็ต้อง มีความมั่นใจในระดับหนึ่งนะครับ ในเรื่องของ ความปลอดภัยนะครับ จากโควิด เรามาแล้วก็เราก็มาเห็นภาพอย่างนี้เราก็ไม่ค่อยสบายใจนะเราก็อยากให้มาช่วยพ่อแม่พี่น้องชาวภูเก็ต นะครับอันนี้นี่ออกมาจากใจเลยไม่มีในสคริปต์นะครับ
ครับผม
เห็นแล้วโอ้โหแบบ ห้องเช่าอ่ะห้องไหนก็เซ้ง
ครับว่าง
เช่าเซ้งให้เช่า
ครับแล้วก็ว่างว่างหมดเลย
ปกติมานะตรงนี้นะ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามีหยุดยาวหรือเปล่าครับคุณนพ3-4 วันใช่ไหมครับเราเชิญมาเที่ยวได้เลยนะครับ
ครับเนี่ยครับเนี่ยครับ นี่ เนี่ยครับ
โ
โอ้ล็อตเตอร์ครับ
ในฝันเลย แม่ปัดดูอยู่เปล่าครับ
อันนี้
โอ้
ใช่ไหม ทีนั้นก็โชว์ได้
ช่วยช่วยช่วย
ใส่ถุงใส่ถุง ไม่ใช่
ครับ ของสดๆ
ครับกุ้งครับล็อบสเตอร์นะครับโอ้โห
ผมไม่เคยเห็นนะครับขอจับหน่อยครับจับ
อ๋อใส่ถุงใส่ถุง
นี่ครับปลาเก๋าครับปลาเก๋าครับ กั้งเป็นๆครับผม
โอ้โห
กุ้งมังกร
โอ้โห
แมงกับแมงดาทะเล
ครับผม จะ
เผาลองชิมได้ไหมครับ
好好好好好的好的好好多地区的我的
เผาให้เราลองชิมสักตัวสองตัว
อย่าครับเดี๋ยวเรากลับมาค่อยมาว่ากันกิโลเท่าไหร่ก็เดี๋ยว
ครับนี่ครับโอ้โหครับโอ้โหครับโอ้โหพี่น้องจังหวัดภูเก็ตก็ดูเหมือนจะตื่นเต้นมากนะครับ
นะครับที่ได้เจอกับ
ครับผม
น้องนะครับผู้ประสบภัย
น้ำตาไหลนะครับนี่ครับผมบอกแล้วครับ ของเขานี่เป็นสัญลักษณ์แห่งรอยยิ้มสัญลักษณ์แห่ง น้ำตาเหรอไม่ใช่
แห่งรอยยิ้ม
แห่งรอยยิ้มนะคือมันตื้นตันนะบางคนเขาจะนี่ครับกอดแล้วนะครับไททันนะครับเรียบร้อยครับ
คนไทยไม่ช่วยเที่ยวไทยแล้วก็จะไปเที่ยวของใครล่ะครับเที่ยวในไทยก่อนนะครับโจไม่ใช่เจ้า
เจ้าเนี่ย ที่หมาเก๊าก็นะเดี๋ยวเจ้าหน่า ครับไทยต้องเที่ยวไทยนะครับ
ไทยต้องเที่ยวไทยก่อนครับก่อนที่คนจะไปเที่ยวต่างประเทศนะครับ
ครับผม
เงินในไทยก็ต้องโอ้ยหมุนในไทยนะครับ ไอ้นี่มันก็เล่นไปเรื่อย
สามารถโค้ชปิยะเป็นภาษา
ภาษาจีนนะครับ
ภาษามาเก๊าเลยนะ เอาไปอีกคนละ จีสมุน
เอา ไม่มีของแพง
ยียี
ไปหมด
心有余那些香香的呢。
อันนี้ก็จะเป็นโซนหมู่บ้านชาวเลทั้งหมดเลยนะครับ
เออครับผม
เนี่ยครับอาหารสดๆก็มาจากเนี่ยครับ
นะครับเนี่ยพี่น้องนะก็
เขานะครับ
ครับผม
นะครับเชิญกันมาครับภูเก็ตนะครับเมืองน่าเที่ยวนะครับ
ครับผม ครับผม
ยกนิ้วดิอร่อยต้องยกนิ้ว
นี่ก็มาชิม พิโก้ Coffee and
เลยครับมาทั้งหมดเลยรอบนี้ให้ครบเลยมาเร็ว
ครับผม
ขอให้ครบเลยลูกมาเลยมาเร็วก่อนนี้เร็วมา
รสชาติเป็นยังไงบ้างครับละมุนนะ
นุ่มครับ
นุ่มไหนมีอีกไหม นุ่มมากนะ โอ้โห โยครับ เชิญทานอาหารว่างก่อนเลยครับ
ว่าครับตอนนี้กำลังจะโพสต์ว่าอาหารว่าง
นะ
ยังไม่ได้กินเลยอาหารอร่อยไหม
เด็กวัยรุ่นชอบมาเวียนก่อน3 รอบก่อนกลับบ้าน
เนี่ยนะลงวงเวียนหอยนะ
มาไม่ถึงหอยนี่แสดงว่ามาไม่ถึงภูเก็ตใช่ไหมครับใช่
ครับ
พวกน้องๆเก็บภาพไปด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ
นายกเด็กคนหนึ่งกำลัง
โอ้มาสีสีเขียวเขียว เอาวิตุ่มวิตุ่มวิตุ่มเนี่ย
เจ้าหน้าที่เลย อันนี้คือเข้าได้เลยไหมนายดำเข้าไปกับไปอย่างเลยไหมเนาะ
ได้เลย
ได้เลยเนาะเดี๋ยวหูกันเดี๋ยวหูกัน
เดี๋ยวหูกัน
จุดเดินเข้าจุดเดินกู
ถ้าเป็นสัตว์อัญเชิญของไอ้อะไรอะที่ใส่
ดูกล้องหน่อยครับดูกล้องหน่อยอันนี้ก็กำลังจะไป ทะเลนะครับเดี๋ยวลงทะเลแล้ว แจ็คกับรถไปดิ แจ็คกับรถไปที่หัวเรือเลย
ถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปกัน ถามกัปตัน อันนี้เป็นน้ำจืดหรือน้ำเค็มครับน้ำกร่อย อันนี้ไม่สามารถออกทะเลได้ใช่ไหมไม่ได้อ๋อเราก็วนรอบเนี่ย มีเป็นช่องลมไหมเนี่ย มีถ้ำไหม
มาดูตรงนี้เลยมาบอกตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวมา ตรงนี้เดี๋ยวพี่ก็จะได้บอกว่ามีอะไรบ้างที่เราได้เล่นตรงนี้
เติ้ล
ครับสวัสดีครับ ที่นี่เราเรียกว่า Marine Center จะเป็น โซนของกิจกรรมทางน้ำที่
ฟ้า
วันนี้ คลื่นลมไม่ปกติเราก็เลยเพื่อความปลอดภัยเนาะเล่นใน สามารถเชื่อมต่อกับ แต่ว่าวันนี้เราจะเอาบริเวณนี้นะครับ เชิญได้ ผู้อำนวยการกีฬาและพัฒนาการที่นี่เป็นคนเชียงราย
โอ้ เชียงรายเถียงที่ยูว่าอย่างไร
พูดเหนือเลยครับ ผมแดงทำมาอยู่ที่เชียงราย
ทำไม
ลงตัวได้แล้วก็ยืนแล้วครับ ยืนยืนยืน ยืนเลยยืนเลย
เอาชิดไปดิ เอาครับ
เดี๋ยวรอลูก
ใครไปไกล
อยู่เสฉวนไง มันอยู่ในนึกว่าเป็นกระดองมันนั่นกะ อยู่ในเนี่ยมันนึกว่าเป็นกระดองมัน
มันก็ยังมีอะไรให้ตื่นเต้นอยู่นะ ไปเลย อะไร โอเคครับนี่ครับสีก็เห็นเศษขยะแบบนี้ก็ทนไม่ไหวครับต้องเก็บนะเพื่อความสะอาดแล้วก็ความสวยงามนะ ชีวิตมันก็เป็นแบบนี้เนาะโค้ชเอกเนาะก็เหมือนหนังทะเลนั่นแหละที่ผมบอกว่า ครับผมทะเลจะสวยก็ต้องมีคลื่นใช่ไหม ชีวิตจะราบรื่นคนเราก็ต้องมีอุปสรรคนะ ก็ต้องฟันฝ่าอดทนฟันฝ่ากันไป ชีวิต มันมีอะไรที่ ตื่นเต้น และจะให้เราติดตามตลอดแหละ ที่สำคัญก็คือธงตั้งไว้จะความไม่ประมาทนะครับผมมีสติในการดำรงชีพนะดูทะเลแบบนี้โอ้โหคลื่น เสียงดังนะครับผม ถ้าเจ้าหน้าที่ไม่ห้ามไว้นะ เฮ้ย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  ก็เห็นน้ำไปเฮ้ยสายดูดนะเฮ้ยสายดูดมึงเฮ้ย
ตกลง เอาถ่ายทำ MV
น่ะสายดูดนะเฮ้ยเฮ้ย เอาก่อน เล่นเล่นหรอมึงอย่าเล่นเล่นหรอเฮ้ยบอกแล้วสายดูดนะ เออเออเอาดิ เอา น้ำเค็ม สายดูดเปล่าพี่ มันก็ปกตินะ ชีวิตคนเรานะ มันก็เหมือนทะเลนะโค้ช
มีขึ้นมีลง
ทะเล ใช่ครับ เราถ้ามันจะสวยงามจริงๆก็มันก็ต้องมีคลื่นใช่ไหม ชีวิตคนเราก็เช่นกันนะ
ชีวิตไม่ราบเรียบครับ
ครับผมมันก็ต้องมีอุปสรรค
มันต้องมีใช่
ก็ต้องฟันฝ่ากันไปนะครับเนาะอันนี้ก็ได้เห็นลูกศิษย์ลูกหา ความแข็งแกร่ง
happy นะมีความสุขนะ
ครับแล้วก็ความแข็งแกร่งนะ
ครับ
ทำไมอยู่ดีๆก็มีปรัชญาชีวิตครับ
คือมัน <laughs> ครับใช่ครับมันก็
เพราะว่าเราเจอพายุหรือเปล่า
ใช่เจอพายุนะเมื่อกี้โอ้โหดูครับโอ้นี่
ชีวิตก็มีปรัชญา
เนี่ยสาเหตุที่เวลาไปไหนแล้วมันไม่มีเหตุครบ13 คนนะมันก็ปกติราบรื่นไปเชียงใหม่ก็เตะบอลเสร็จก็กลับพอมาแบบนี้ตื่นเต้นก็ไม่มีอะไร
ก็เหมือนที่ LA นะครับ อยู่ๆก็ฝนตกนะ
เออนั่นแหละ
LA
ก็ ที่ บินไปอาร์เจนตินาเครื่องบินเสียต้องเป็นพักที่บราซิลพี่ ออกจากถ้ำมาได้มาพักมาตกเครื่องบินที่ผม
ครบรถเลยนะ
ครับผม
ติดถ้ำ ตกเครื่อง
ก็ครับผม
มาภูเก็ต
พายุ
ติดห้อง
ติดห้องพายุซัดกระหน่ำ <laughs> ตื่นเต้นระบม สนุกสนานกันไปครับ
สนานนะนี่คือรสชาติของชีวิต
ครับผม Action นะครับนางเงือก
นะครับ Little
ช่วยด้วยพระอภัยมณีมาแล้วพระอภัยมณี
Mermaid โอ้โห นี่นางเงือกกินเรือสมุทรเลย
โอ้ย นางเงือกกิน
กินอึ่งอ่างเข้าไป
อันนี้นางเงือกกินอึ่งอ่างเข้าไปเหรอเนี่ย
ล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่นครับล้อเล่น
เอ้ย
สวยเหมือนเดิมครับสวยเหมือนเดิม
นะครับ
อ๋อตอนนี้ผมก็เหมือนคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ เวลานะครับฟิตร่างกายในน้ำนะ
ไหนเขาลองดำเขาลองดำไปพอเราหอยไทยในหน้ามาดิ
โอ้แม่เจ้ายอดมากเลย ฮะ
หนึ่งสอง เดี๋ยวเห็นมู่เว้ย
ก็อยู่บน
โอ้ดับเว้ย มาแล้วบทพระบทนางผีเสื้อสมุทร
เชือกสมุดมาแล้วเอาหนังยากไล่
นางเงือกว่ายดิ
หนังยากไล่เชอ
นางเงือกว่ายนางเงือกว่ายแล้วนางเงือกว่ายแล้ว ตอนนี้วานก็ขึ้นอืด วานขึ้นอืดแล้วนะครับตอนนี้
งูเหลือมกินหมา
อันนี้ไปดูไปกินงูเหลือมกินหมา
ว่ายพาไปบ่
ดำมาดำมา ดำมา
ตามไปดูปะการังวะ
<laughs> ไปดูสาหร่ายใช่ไหม
ตั้งใจอยากมาดูปะการังเลยใช่ไหมเนี่ยใช่ครับ
<laughs>
โอ้ยเนาะ เขาทำอะไรเนี่ยจีไม่รู้ เขาทำเป็นวงกลมขึ้น ดูคนนี้คนนี้
อ๋อ
อย่างนี้ด้วย
ไอตีมันอยู่ปากนี่ตี
ทำได้จังเลยวะ ว่าทำได้ทำได้